สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Morning Moon Village นะครับผมวันนี้ก็จะพามาตัดไม้ทำลายป่านะครับผมก็เราเข้ามาในแมปนี้นะครับต้นสนเนี่ยอย่าไปตัดมันนะครับเพราะว่าเลือดมันเยอะเกินนะครับสู้ไม่ไหวเดี๋ยวเราไปตัดต้นเล็กๆดีกว่านะครับผมอีกแมปหนึ่งก็มาเดินดูนะครับว่าจะมีดอกไม้ไหมนะครับผม เริ่มป่านี้เลยแล้วกันนะครับ โชว์ นะครับฟันป่าเรียบนะครับโชว์นะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปที่แบบว่าฟันทีเดียวต้นไม้ขาดเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าให้เพื่อนๆรอ2-3ทีเนี่ยมันกว่าจะขาดนะครับผมก็เลยตัดตอนมา ตัดคลิปมาแล้วกันเรียกง่ายๆนะครับผม ก็คือตัดต่อคลิปนั่นเองให้ฟันต้นไม้ทีเดียวขาดนะครับผม อันนี้บางคนจะตกใจนะเฮ้ยใช้โปรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับไม่มีโปรแน่นอนครับผม ฟันทีเดียวขาดนะครับผม ก็คือตัดคลิปเอานะครับผม <laughs> บางคนว่าเอ้ยตลกหรือเปล่าวะเนี่ย นะครับ ก็ใครที่เล่นเกมนี้นะครับผมก็ขอยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับผม เหนื่อยหน่อยนะครับผมแต่คนแรกๆอ่ะก็ฟินๆหน่อยนะครับเพราะว่าเหรียญครับโตแล้วนะครับใครที่เข้ามาตอนที่20ครับอะไรประมาณเนี้ย ก็ยินดีด้วยครับตอนนี้ฟาดไป260กว่าครับละผมเนี่ยเพิ่งเข้ามาตอน260ครับเนี่ยโอ้โหเล่นโคตรยากเลย นะครับ ลองดูนะครับผม ผมลืมเปิดเสียงฟันต้นไม้เดี๋ยวไม่ได้ยินกัน เดี๋ยวจะหาว่าใช้อะไรฟันต้นไม้วะทำไมขวานมันแรงจังวะ ที่จริงไม่ใช่ขวานแรงนะครับเพราะว่าผม ตัดต่อเอานะครับผมคลิปตัดต่อนะครับ ฟันทีเดียวขาดนะครับเป็นขวานธรรมดาเลยนะครับผม เนี่ย อันนี้ก็ มาฟาร์มให้ดูนะ เห็นคนอื่นเขาฟาร์มกันขี้โม้กันนะผมก็แบบ ไม่ค่อยอยากจะขี้โม้ครับ เนี่ย ต้นไม้บ้าเลยวะเลือด 3.2 หยอกหยอกหยอก ตัดต่อเอาตัดต่อเอานะครับ ไปเก็บรังผึ้งดีกว่า รังผึ้ง ข้อแนะนำนะครับในการเดินไวให้ลากเมาส์ไปมาอย่างนี้จะทำให้เดินไวนะครับ แล้วก็การเก็บรังผึ้งเนี่ยตาเราจะ ปิด2ทีนะครับหรือว่าตาบอดนั่นเองนะครับผม ก็2ทีนี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับ2ทีนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับไปเกี่ยวหญ้านะครับเพื่อที่จะไม่ต้องเสีย energy นะครับผมโอ้โหเกี่ยวหญ้าต้องเท่าไหร่วะเนี่ย4 energy นะครับ เหลือเท่าไหร่เหลือ8เราทุบหินเล่นดีกว่าเพราะว่า เซตนี้เซตขวานนะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปนะครับ ก็ อันนี้เป็นการตัดไม้นะครับโชว์ให้เด็กๆดูครับผมเห็นเด็กๆเอามาเกทับกันครับ ผมก็เลยมาฟันป่าให้ดูนะครับผม ฟันทีเดียวขาดมันไม่มีจริงนะนอกจากขวานคุณจะบวกแบบโคตรๆบวกอะแล้วก็แหวนอีกนะครับ อันนี้ก็ ลองจัดขวานธรรมดาสักชุดนึงนะครับผมมาให้เด็กๆดูอ่ะโอ้โหไวมาก ช่วงก่อนไก่หมุนติ้วติ้วติ้ว นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนครับ ขอคาบขวานหน่อยนะครับผม อ่ะ คาบขวานได้แก่นวันนี้โอ้โหได้ไม้500อ่ะเข้าป่าแป๊บเดียวเอง คาบได้อันหนึ่งนะครับเผื่อได้บวก9นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับอยากได้ขวานนะครับ -6 -7 -8 -9 ก็ทิ้ง ID มานะครับผมในแชทนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะส่งให้วงเล็บออกค่าส่งเองด้วยครับเพราะว่ามันเป็นค่าส่งประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ 0.005 ครับหรือเปล่านี่นะครับประมาณนี้ค่าส่งนะ อันนี้ก็มาคราฟให้ดูนะครับไม่รู้จะได้ไหมเนี่ย ไก่หมุนอยู่โอเคได้ละ ขวานเอ้ยได้-10มาเฉย-10นะครับอันนี้คือขวานที่ผมใส่เข้าป่าเมื่อกี้นะครับ ก็แหวนบวก1ธรรมดาบวก2บวก1นะครับฟันไม้ทีเดียวขาดนะครับหยอกหยอกหยอก <laughs> เดี๋ยวคนก็เชื่อจริง โอเคนะครับ เก็บโอ้ยได้2เก็บเลย นะครับ อันนี้ก็จะเก็บผลผลิตที่ผมลงไว้นะครับบางคนบอกเอ้ย ทำไมแบบมีแต่แปลงที่ลงทุนอันนี้คือผมขอบอกเลยนะครับแปลงพวกเนี้ย ผมอะ ไม่รู้สิเพราะผมขี้เกียจฟาร์มใช่ไหมผมจะตัดไม้มาแล้วก็คราฟของคราฟอะไรเท่านั้นเองนะครับที่เหลือได้ลูมี่มาผมก็จะแลกเป็น K ครับเป็น UST ครับอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาปลูกอย่างนี้ครับเพราะว่าเหมือนว่ามันจะ ชัวร์กว่านะ จะได้ดีกว่านะครับอันนี้ปลูกแต่ข้าวโพดนะครับ พอได้ข้าวโพดมาแล้วนะครับผลผลิตผมไม่ถึง10นะ เดี๋ยวเราไปแลกกันนะครับ ไปแลกเป็นลูมี่กันดีกว่า นะครับ ไปหาใครเอ่ยเคลลี่ครับโอ้โหอันนี้เคลลี่นี่เป็นวานตัวพ่อเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือผมจะมีประมาณข้าวโพดประมาณ9กว่านะครับ 9.241 นะครับพอขายเนี่ยมันจะขายได้ ต่อ1ผลเนี่ย 0.1 ลูมี่นะครับผม อันนี้เรามี9 9นะ9คูณ 0.1 ลูมี่ก็ ตกประมาณ9กว่า 0.924 นะครับแต่โดนหักเปอร์เซ็นต์ไปกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้มันก็เป็นค่ารักษาระบบค่าอะไรเขาก็ว่านไปนะครับอ่ะ confirm นะครับ พอเราได้ลูมี่มาแล้วนะครับก็แนะนำว่าให้สะสมไว้นะครับแล้วก็เอาไปแลกเป็น K ครับหรือว่า UST นะครับผมส่วนใหญ่แล้วผมจะแลกเป็น UST มากกว่านะครับแลกสะสมไว้นะครับแต่บางคนบอกว่าเอ้ยอันนี้สายฟรีหรือสายเติมนะครับผม ก็มีเติมบ้างเล็กน้อยนะครับผมเพื่อให้มัน ศึกษาระบบนะครับ แต่หลักๆแล้วจะหา ของหาอะไรมานะครับ โอเค เรามีแค่นี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นคลิปเห็นเด็กๆเล่นกันก็อยากเล่นตามนะครับ มีอะไร อันนี้คือแบบคาบของกันมันนะครับ เนี่ยผมคาบขวานคาบอะไรแบบสุดอะ มาเชลด้า มีอะไรให้คาบบ้างน้องมาเชลด้า ขาดอะไรไหมเนี่ย น้ำผึ้ง โอ้โห น้ำผึ้งอะคาบน้ำผึ้งเลยผมขอบอกก่อนนะครับ อันนี้ สำหรับคนใหม่นะ น้ำผึ้งอันเนี้ย ผึ้ง1ลังเนี่ยที่เราไปตีเนี่ย มันจะได้ตัวผึ้งอ่ะเป็น2ลังนะครับผม แล้วเราก็มาคาบ ของ คาบของคืออะไร คาบของก็คือเอาของมาแบบแลกเปลี่ยนหรือว่ารวมกัน หรือว่าแปลสภาพนะครับ อันนี้น้ำผึ้ง2ลังนะครับ จะได้อันนี้1อัน โฮฮันนี่อะไรเนี่ย โอเคนะครับ คาบไปนะครับ จากรังผึ้งเมื่อกี้นะครับผม ก็เป็น อันนี้ละ เป็นน้ำผึ้งอ่ะ เรียกง่ายๆแล้วกันเนาะ จะได้เข้าใจนะครับผม แล้วก็รอไก่หมุนไว้ครับ ทุกอย่างที่ทำบนเกมนี้นะครับ ก็อยู่ในระบบบล็อกเชนนะครับผม ต้องรอเซิร์ฟเวอร์ยืนยันนะครับผม จะมาแบบแฮก จะมาโกง จะมาใช้โปรไม่ได้นะครับผม จะมาฟันไม้ทีเดียวขาดไม่ได้นะ หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวเขาอันนี้เข้าใจผิดอีกอ่ะ โอเค มา เราได้น้ำผึ้งละเนี่ย เมื่อกี้ผมไม่มีน้ำผึ้งนะ ตอนนี้ผมมีน้ำผึ้ง1อันละ อ่ะ โอเค ตอนนี้ผมจะคราฟตัวนี้นะครับ คราฟได้อันเดียว โอเค นะครับ รอ ไอตัวเนี้ยเอาไว้กินเพิ่มพลังนะครับผม ตอนเข้าป่านะครับผม หรือว่าถ้ามีกิจกรรมใหม่ๆมา ก็สามารถไปใช้ในกิจกรรมใหม่ๆได้นะครับ ก็รอคราฟกันต่อไป สำหรับใครที่แบบว่าซื้อขายกันในกลุ่มตอนนี้ก็ระวังนะครับผม คนโกงเยอะมากนะครับ บางคน โอ้โห คนเนี่ยซื้อจริง โอนเงินจริง แต่ไม่ได้ของก็มี บางคนขอโอนของก่อน แล้วก็ชักดาบก็มีนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมายเนาะ ตามตัวได้ก็ได้ ตามตัวไม่ได้ก็แล้วไปฟาดเคราะห์นะครับ ส่วนใหญ่ใช้เบอร์มือถือเนี่ยจะตามตัวได้ทุกคน เพราะว่าเบอร์มือถืออาจจะเป็นซิมลงทะเบียนนะครับ แต่ก็มีบางซิมที่เขาซื้อมาแล้วที่เขาลงทะเบียนมาพร้อมเนี่ย อันเนี้ยจะตามตัวยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องไปตามหาเจ้าของซิมจริง แล้วก็ไปหาเจ้าของซิมจริงว่าคุณขายให้ใครลงทะเบียนให้ใคร อันนี้ก็จะไล่มาอีกต่อหนึ่ง แต่มันถามว่าตามได้ไหม มันก็ตามได้นะ แต่มันจะช้าหน่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นผลผลิตนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยเน้นปลูกฟรีนะ ปลูกฟรีเนี่ยมันเหมือนมันได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เนี่ยตอนนี้ตกมาแล้ว เมื่อก่อนเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห จาก100กว่าเหลือ นะ ก็ธรรมดาครับ ก็ถือว่าเป็นการศึกษา NFT เกมไทยนะครับผม บางคนบอกว่าจะไป NFT นอกได้ไหมไปได้ครับผม แต่อันนั้นน่ะสายซิ่งนะ คือแบบต้องเข้าไวออกไวนะครับผม ไม้44อ่ะ ไม่เอาอะ เอาไปคราฟดีกว่า ขี้เกียจครับ เพราะว่าบางทีผมแบบไม่ได้เข้ามานะ นานๆเข้ามาทีนึง ก็ถ้าใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำหน่อยครับ มือใหม่ครับผม หัดเล่นนะครับ แต่ก็พอตัวอยู่นะครับผม ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อยากให้ มีอะไรดีๆในเกมก็แนะนำใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปนำเสนอเดฟให้นะครับ เป็นผู้พัฒนานะ แต่ผมไม่ใช่เดฟนะ เพราะว่า จะบอกว่าไงเดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะหาว่าคีโมอีก อยากได้อะไรหรือว่าทำอะไรก็แนะนำได้ครับ อยากให้เกมเป็นรูปแบบไหนนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็อัดคลิปสดๆ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า